เอาละค่ะทุกคน ใครอยากให้เนื้อทองเขียนตรงไหนเพิ่ม ส่งของขวัญกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ นี่นะคะพรีเซนเตอร์หนุ่มของเราเป็นรปภ เอาละค่ะ ถ้าใครอยากให้เนื้อทองเขียนหน้าแม่บ้านต่อถล่มหัวใจกันมาเยอะๆเลยนะคะ
โอ้ยคุณเนื้อทองคะ คนส่งโดเนทกันมาเยอะมากเลยค่ะ สงสัยจะชอบ
งั้นก็ดีเลย แม่บ้าน
อย่านะคะผู้จัดการ
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆป้า คนดูกำลังเยอะ
อย่านะคะคุณเนื้อทอง
หยุดนะคะ พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
นี่เธอเป็นใคร มาขัดขวางการไลฟ์สดของฉันทำไม
ฉันเป็นพนักงานใหม่ ทดลองงาน3 เดือนค่ะ
อ๋อ พนักงานใหม่ที่คุณออมบอกไว้นี่เอง ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ
เมื่อกี้พวกคุณทำอะไรเหรอคะ
ทำอะไรมันก็เรื่องของผู้จัดการเขานั่นแหละ เด็กใหม่อย่างเธอจะไม่อยากรู้ไปทำไม
ฉันว่าเธอเอาเวลาที่ยุ่งเรื่องของฉัน ไปทำงานดีกว่านะ ระวังฉันจะประเมินเธอไม่ผ่าน เดี๋ยวเราค่อยมาหารายได้กันใหม่
ค่ะคุณเนื้อทอง
ปีเตอร์ลูก เช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จแล้วก็มากินข้าวก่อนนะลูกแล้วค่อยไปทำงาน
ครับแม่
ป้า นาย อยู่นี่กันนี่เอง พักเที่ยงกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะหนูนั่งกินข้าวด้วยกันก่อนสิ
เออแต่ว่าพวกเรามีแค่ข้าวเปล่ากับไข่ต้มนะเธอ กินได้หรือเปล่า
กินได้สิ นี่ ฉันมียำปลากระป๋อง
โอ้ย
แล้วก็ ผัดผัก
เอ้ย
หนูขอร่วมวงด้วยคนนะคะป้า หนูไม่มีข้าว
ได้สิจ๊ะ มามาเดี๋ยวป้าตักข้าวให้ นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
แม่ของผมด้วยนะครับ
จ้า
เออ นาย ผู้จัดการที่นี่เขาทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ก็ สักพักแล้วแหละ มันเป็นรายได้เสริมของเขาเนี่ย
เราทำไมนายถึงไม่ปฏิเสธเขาล่ะ
คนหาเช้ากินค่ำอย่างป้ากับลูกเลือกไม่ได้หรอก เราเป็นลูกน้องเขาเป็นเจ้านายเขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำ เพราะถ้าเราไม่ทำเราก็อาจจะมีปัญหาได้
จริง พวกเราไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้หรอก ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้านายเขาเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคนเลยหรือเปล่า
ไม่หรอกนาย เจ้านายดีๆมีอยู่มาก ส่วนเจ้านายที่ชอบกดขี่รังแกแต่คนที่ไม่มีทางสู้ ก็มีอยู่มากเหมือนกัน จริงๆคนแบบผู้จัดการไม่สมควรโดนเรียกว่าเจ้านายด้วยซ้ำ
เอาเถอะลูกยังไงเขาก็ให้งานเราเขามีบุญคุณกับเรา อย่าไปอคติอะไรกับเขาเลยป้าเชื่อนะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรโหดร้ายขนาดนั้นพวกหนูจำไว้นะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาเอง
ครับแม่
ค่ะ ป้า
มามากินข้าวก่อนเถอะลูกเดี๋ยวจะได้ไปทำงานกันต่อ
ขอบคุณครับแม่ เธอกินเลย
โอเค
กินแล้วนะ อืม
เฮ้ย คนดีๆและจริงใจแบบนี้ไม่สมควรเจอเรื่องพวกนี้เลย
อะไรกัน ฉันบริหารยอดเดือนนี้ตกเหรอเนี่ย แล้วแบบนี้คุณออมจะเฉ่งฉันไหม ทำไงดีวัน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณเนื้อทอง ถ้ายอดเราตก เราก็คงต้องหาเงินมาทดแทนค่ะ แต่เราจะไปหาจากไหนล่ะคะ เงินที่ได้จากการไลฟ์สดแม่บ้านกับรปภ.ก็ไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นด้วย
ฉันนึกออกแล้วว่าจะเอาเงินที่ไหนมาเสริมยอดงบที่ขาดไป
อะไรนะคะผู้จัดการ เดือนนี้ป้าจะไม่ได้เงินเดือนเหรอคะ
ใช่ป้า ลูกชายป้าด้วยนะ เขาก็ไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะครับผู้จัดการ พวกเราทำอะไรผิด พวกเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ จะไม่จ่ายเงินเดือนกันได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะผู้จัดการ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
โอ้ยป้า คุณเนื้อทองเขาก็จ่ายเงินเดือนให้ป้าทุกเดือน แค่เดือนนี้ไม่จ่าย ป้าจะโวยวายอะไรเนี่ย
เอาล่ะ ถ้าใครรับข้อเสนอฉันไม่ได้ ก็ลาออกไปก็ได้นะ ตำแหน่งของพวกเธอสองคน มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น เดี๋ยวฉันหาจ้างใหม่ก็ได้ อ่ะ ตอบมาเลยนะ ว่าจะลาออก หรือยอมไม่รับเงินเดือน
อย่าคิดนานนะป้า นะคะคุณรปภ.
ป้าลาออกไม่ได้หรอกค่ะ ป้าจำเป็นต้องใช้เงิน
จริงครับ ผู้จัดการเห็นใจพวกเราเถอะนะครับ
ฉันไม่เห็นใจหรอก พวกเธอต้องเลือก ฉันจะนับ1 ถึง 3นะ นับ1นับ2นับ3ได้ ถ้าไม่ตอบก็ไม่ต้องเลือก ฉันเลือกให้เอง ออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการค่ะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ป้าไหวก็ได้
แม่ไม่จะทำแบบนี้
นี่น่ะเหรอคะ คนที่เป็นเจ้านาย มีความคิด มีวุฒิภาวะแค่นี้เองเหรอคะ
นี่ยายเด็กใหม่ เก็บเปล่าไว้กินข้าวเถอะนะ
ใช่ ก่อนจะพูดอะไร คิดดีๆ ฉันเป็นถึงผู้จัดการสาขาเลยนะ หน้าที่การงานของพวกเธอ มันก็อยู่ในกำมือของฉัน รู้ใช่ไหม
ค่ะ ทราบค่ะว่าคุณมีอำนาจ แต่ถ้ามีแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดแบบนี้ ระวังนะคะ สักวันมันจะทำลายชีวิตคุณเอง
หนูลูกหมู
เจอคนที่ดีกับเรา เราก็ควรดีกับเขานะคะ ผู้จัดการ
คุณเนื้อทองคะ อย่าไปยอมนะคะ มันแช่งคุณเนื้อทองค่ะ
เด็กใหม่ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้น เธอได้โดนไล่ออกไปพร้อมสองคนนี้แน่
ป้าคะ ปีเตอร์ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็รอรับเงินเดือนได้เลย หนูบอกคุณออมให้แล้ว
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ
ขอบคุณมากนะลูกหมู แม่ครับพวกเรารอดแล้ว
ยายเด็กใหม่ แกมีสิทธิ์อะไรไปติดต่อคุณออมโดยพลการ ไม่ได้ปรึกษาฉัน
ข้ามหน้าข้ามตามากเลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบด้วยนะคะ
เรื่องอะไรของเธอ
อีก2 เดือน หนูจะไม่ได้เป็นเด็กฝึกงาน แล้วก็พนักงานแล้วนะคะ
อ้าว แล้วเธอจะเป็นอะไรล่ะลูกหมู
ก็คงจะเป็นคนตกงาน หรือคนว่างงานมั้งคะคุณเนื้อทอง
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันจะมาเป็น CEO คนใหม่ของที่นี่
CEO ยศใหญ่กว่าคุณเนื้อทองอีกค่ะ
เนื้อทองขอโทษค่ะ คุณเป็น CEO คนใหม่จริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็โทรหาคุณออมได้เลย
คุณเนื้อทองคะ เราขอโทษพวกเขาก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องขอโทษแล้วค่ะ มันสายไปแล้ว
คุณเนื้อทอง
อะไรล่ะเยาวัน
เราไม่รอดแล้วค่ะ
เรียบร้อย ไข่เจียวสูตรเฮาคุณแม่ต้องมักแน่นอน
หยุด หยุด หยุดการทดสอบครับ
ทุกคนวางอุปกรณ์ลงเดี๋ยวนี้
อ้าวทำไมล่ะคะคุณแม่
นั่นสิคะ จะหยุดทำไม คนกำลังทำไข่เจียว
ก็เกมนี้มีคนโกงนะสิ ฉันบอกแล้วว่าฉันจะต้องหาผู้หญิงที่ดีที่สุดให้กับลูกชาย เกมนี้ถือว่าโมฆะ
ฮะหมอคะ โอ๊ยป้า จะอะไรกันนักกันหนา ฉันเบื่อที่ต้องมาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้แล้วนะ นี่เลือกลูกสะใภ้หรือประกวดซุปเปอร์สตาร์ค้นฟ้าคว้าเมียให้ลูกชายกันแน่ ถ้าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้นะคราวหลังก็เอาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนสุดที่รักขึ้นหิ้งไปเลยสิ
นี่คุณครับ พูดกับคุณแม่ผมแบบนี้ได้เหรอ
ก็ใช่ ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ มีปัญหาอะไรไหมปากก็ปากของฉัน ไม่ใช่ปากของนายกับแม่นายสักหน่อย เพราะฉะนั้นฉันจะพูด ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว
นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอจะมาว่าฉันแล้วเดินหนีแบบนี้ไม่ได้
ฮะถ้าอยากคุยกับฉันมากนะ ก็โทรมาจองคิวนะป้า เพราะฉันไม่ได้ว่าง จบนะ
ตาปีเตอร์ดูผู้หญิงคนนั้นพูดสิ
ช่างเขาเถอะครับคุณแม่ เขาคงไม่เหมาะสมจะมาเป็นภรรยาของผมหรอกครับ
โอ้ย จนมันปากแสบคัก สมกันคัก สมกับไฟใหญ่ๆที่ติดอยู่ที่ปากน่ะ
บ่นอะไรของเธอฮะยายบ้านนอกไฮโซแบบฉันฟังไม่รู้เรื่อง หุบปากเลยนะ น่ารำคาญชะมัด
พวกคุณครับ พวกคุณสองคนยังอยากทดสอบต่อไหมครับ
อยากสิคะคุณปีเตอร์ ฝนอยากทำทุกบททดสอบที่จะทำให้ได้เป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่ แล้วก็ภรรยาของคุณค่ะ
หนูก็อยากทดสอบต่อค่ะ มันม่วนดี
ครับ ถ้างั้นก็เชิญบททดสอบต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวก่อนลูก แม่ว่าให้สาวๆเขาพักกันก่อนดีกว่า ดีไหมจ๊ะ
ดีเลยค่ะคุณแม่ ฝนจะได้มีแรงทำแบบทดสอบต่อไป
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ ที่เก็บเงินมาคืนผม เกือบหายแล้วไหมล่ะ
บ่เป็นหยังค่ะ บ่แม่นของข่อย ข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
อ๋อครับ แล้วตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรอยู่เหรอครับ
บ้านข่อยเปิดโรงสีจ้ะ
อ๋อ งั้นถ้าผมถามอีกสักคำถามจะดูเสียมารยาทไหมครับ ครับ แล้ววันนี้คุณมาเลือกคู่เพราะอะไรเหรอ
คันให้เว้าตรงๆกะ พ่อบังคับมาจ้ะ เพิ่นบอกว่าคันบ่มาเพิ่นสิตัดพ่อตัดลูก แล้วย้านข่อยขึ้นคานย้อนข่อยบ่เอาผัว ข่อยละบ่เข้าใจผู้ใหญ่สมัยนี้เลย คนบ่เคยพ้อบ่ได้ฮักกัน สิมาใช้ชีวิตร่วมกันได้จั่งใด เนาะ
ก็จริงครับ แล้วคุณมีวิธีเลือกคู่ชีวิตไหมครับ
สำหรับข่อยบ่ต้องรวย บ่ต้องหล่อแล้วก็บ่ต้อง perfect หลาย ขอแค่ฮักข่อยที่ข่อยเป็นข่อย ขอแค่จริงใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุข แค่นั้นก็พอแล้ว
แล้วตอนนี้คุณมีคนที่ชอบแล้วหรือยังครับ
ก็มีอยู่เด้ กับเป็นพวกนักร้อง ดาราอิหยังพวกเนี้ย
อ๋อจริงเหรอครับ
แม่นพหน้าตาดีคัก
อ๋อ
ฝนรู้แล้วนะเฮีย ยังไงฝนก็ต้องได้เป็นลูกสะใภ้เศรษฐี โอ้ยคู่แข่งฝนน่ะเหรอหนีตะเพิดกลับไปแล้วหนึ่งแล้วก็เหลือพวกบ้านนอกอีกหนึ่งฝนชนะขาดลอยอยู่แล้วค่ะ เฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยายแก่นั่นก็เอ็นดูฝนเฮียเตรียมใช้เงินได้เลย ได้เลย แค่นี้ก่อนนะคะเฮีย เยายบ้านนอกกันซีนฉันเหรอ เอาไข่ไปกินหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยคุณระวัง ไปไหนนะพี่คุณ
ข่อยบ่เป็นหยัง ผู้ใดเฮ็ดนี่
เงิน
ร้ายยิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้อีก
วันนี้เธอโชคดีไปนะเย่บันนอก
คุณหมายความว่าจั่งใดคะข่อยบ่เข้าใจ
เป็นคนบ้านนอกยังไม่พอยังจะซื่อบื้ออีกฉันถามจริงเถอะเธอมีดีอะไรบ้างเนี่ย แล้วที่เธอคิดจะมาแข่งกับฉันวันนี้เธอคิดดีแล้วหรอ
ข่อยบ่ได้มาแข่งกับไผดอกค่ะ ข่อยแข่งกับเจ้าของ
อ๋อเหรอแค่เธออ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แล้ว สาวบ้านนอกอย่างเธออยากจะจับลูกเศรษฐีเป็นสามีใช่ไหมล่ะ แต่ฉันอยากจะบอกกับเธอไว้ตรงนี้เลยนะว่าเธอต้องข้ามศพฉันไปก่อน
เอาล่ะ แล้วเราก็ได้ดำเนินมาถึงเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ คนที่ชนะจะได้แต่งงานกับลูกชายฉัน พร้อมสินสอดมูลค่า10 ล้าน
10 ล้าน 10 ล้านเลยเหรอคะคุณแม่
อันสิให้พวกหนูเล่นเกมอีหยังคะ
เกมใบ้คำ
พวกเราจะให้พวกคุณทายคำใบ้ ใครตอบถูกก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะครับ
ฝนชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าฝนเป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง ไม่เหมือนคนแถวนี้ที่อาจจะสมองฝ่อ
นี่ว่าไผนี่
ก็ว่าแกไง ทำไม มีปัญหาเหรอ
เอ้า คุณ
ทำไม
มาสุกข่อยข่อยบ่ยอมเด้
ทำไมล่ะ เอ้าอะไรของแกเนี่ย
พอ เลิกทะเลาะกันสักที มาเริ่มเกมกันเถอะ
ค่ะคุณแม่เริ่มเลยค่ะ
3 2 1 เริ่มทายได้เลยครับ
ฝ่าหัวฝนตกฝนตกค่ะ
ก็ปากกาบ่
โอ้เพน เป็น แล้วก็ดิน โคลนขี้โคลนขี้โคลนเหรอ
ฝน เป็นคน A คน B คน C แต่บ่ไม่ดี
ฝน
ไม่ดี
เป็น
แสดงว่าบ่ดีแม่นบ่ ฝน
อ๋อ รู้แล้วค่ะ ฝนเป็นคนไม่ดี
ถูกต้อง เธอตอบถูกฝน
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่ ทำไมเกมนี้ถึงว่าฝนเป็นคนไม่ดี ฝนเป็นคนดีนะคะ แถมเหมาะสมกับลูกชายคุณแม่ที่สุดด้วย
ไม่จริงหรอก เธอมันไม่ใช่คนดี มีหนำซ้ำยังจะเป็นหัวขโมยอีก
ขโมย ขโมยอะไรกันคะคุณแม่ อย่ามากล่าวหาฝนนะคะ
ก็ขโมย เงินของฉันไปนะสิ ปีเตอร์ ไปเอาคืนมาลูก
ครับคุณแม่ เอามานี่นะครับ
เฮ้ย อย่านะคะ
<laughs> นี่ครับ ทีนี้คุณจะยอมรับได้หรือยังว่าคุณเป็นหัวขโมย
หน้าตาก็ดีบ่น่าเป็นหัวขโมยเลยเนาะค่ะ
คุณปีเตอร์คะ คุณแม่คะ ฝนอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันรู้หมดแล้ว ที่เธอมาวันนี้ก็เพราะเงิน ฉันให้โอกาสเธอออกไปจากบ้านฉัน3 วิ ถ้าเธอไม่ออกไป เธอได้นอนคุกแน่
อ๋อไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อย่าแจ้งจับฝนเลยนะคะ ฝนจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ โอ้ยเฮียจ๋าช่วยฝนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะใภ้เศรษฐีก็ไม่ได้เป็นกลับไปจะโดนอะไรไหมเนี่ยโอ้ย
อยู่ดีบ่ว่าดีเฮ็ดอีหยังของเขา เป็นคนดีมันบ่ได้ยากเลย
หนูลูกหมู
คะคุณแม่
หนูเป็นคนเดียวที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้แต่งงานกับลูกชายแม่ หนูตกลงไหมจ๊ะ
อันนี้ก็ต้อง ถามเจ้าโตเขาค่ะ คันแม่นเขาบ่มัก หนูก็บ่อยากบังคับ
แล้วมีเหตุผลอะไร ที่จะไม่ให้ผมชอบคุณล่ะ คนดีๆแบบคุณ ผมไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนะ ลูกหมู ต่อจากนี้ เรามาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เลือกข่อย
บอกเป็นอย่าง
หึ เว้าได้นำติ
ผมก็จำมาจากคุณนั่นแหละครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก